สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่อง YouTube เสี่ยแบงค์กันครับผม วันนี้ก็มาดูการ ทำงานของเจ้า โคมัสุ130 นะครับ หรือว่าโคมัสุ M0 130 นะครับ-8 นะครับผม หรือว่ารุ่น 8 นะครับผม โอ้ ตัวนี้นี่ ทำงานได้ เหมาะสมมากเลย เฮ้ยรถใคร เฮ้ยรถใคร รถใครฮะ รถผู้ใหญ่ไหม อ้าวรถผู้ใหญ่เนี่ยอ๋อ <laughs> โอ้เจ้าของรถคันนี้ขี้เล่นครับผม อ่ะเดี๋ยวไปคุยสัมภาษณ์กับเจ้าของรถ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้ทำไรเนี่ย
โอ้ยทำไม่ได้ไม่จบสักทีหามเลย
เนี่ย อ๋อ
ทำไม่จบสักทีฝนมันตก
แน่วางท่อเนี่ย
เพราะตีป่ายเขา
อ๋อตีป่า
ตีป่าฝนมันตกเลย ทำอะไรไม่
เอ้าคันใหม่เนี่ยนะ
หักหอยกุ้งมันเด
เนี่ยเอา โอ้ใหม่กิ๊กเลย
ไปเลยกิ๊กเลยป้ายแดง
แกะกล่องเลย
แดงกอง
โอ้อันนี้รถผู้ใหญ่ลง หมูสีนะครับผม สนใจติดต่อเรียกใช้บริการได้ ราคาเป็นกันเองครับ อันนี้ชั่วโมงเท่าไหร่ครับเนี่ย
ก็อยู่ประมาณที่1,200
1,200
ประมาณ 1,200
อ๋อ 1,200รายวันนะครับ
รายวันก็อยู่ 9,000
วันรายวันวันละ 9,000 เนาะ โอ้ ใหม่กิ๊กเลยรถ
นี่ก็คันเก่านั่นแหละ
ใช่ไหมเจ้าของขับเองเนาะ
แต่รักษามา หมดงวดแล้วเหรอ
ใช่ไหม
หมดมา2 ปีแล้ว
อ๋อ
มา2 ปีกุ้งมาอยากได้ดึงกันไปดึงกันมาดึงกันไปมาช่วงที่ว่าพวกไอ้ลิฟ
อ๋อ
เลยพ่ออยากได้ก็เลยให้มันเลย
ครับคันนั้นดาวเท่าไหร่ครับคันนั้น
นั่นดาวอยู่ที่ 300,000
ดาว 300,000
250,000นั่นแหละ
อ๋อ
ถือว่าเราไปปิดเล่ม
อ๋อเครดิตดี
ก็ดีอยู่ก็ส่งล่าช้า
ใช่ไหม
ส่งล่าช้ามันไม่มีเขตดี
ตัวนี้
เท่าไหร่หรอก
ไอตัวนี้อย่างเราดาว 250,000นี่ เราส่งงวดอยู่ที่เท่าไหร่
250,000อยู่ที่ ประมาณเกือบ 70,000
อ๋อเกือบ 70,000 ประมาณ
เกือบ 70,000
69,000 69,000
ถ้าดาว 300,000ก็อยู่ที่ 60,000
60,000
ต้นต้น
60,000ต้นๆ
60,000ต้น 60,000ต้นต้น 60,000 นี่แหละประมาณ
ครับ
60,000นี่แหละ 60,000 ปลายๆหน่อยๆ
ประมาณ 60,000 ปลายๆ อ่ะได้ฟังจากผู้ใหญ่แล้วนะครับผม 60,000 ปลายๆนะพี่น้องนะ สนใจก็ กิ้งก้างเข้ามาได้
แต่ตอนนี้รถราคามันถูกกว่าเดิมคันนี้ตั้งราคามัน 350,000ก่อน
เนาะตัวนี้แพงรถตัวแรกตัวนี้แพงเด้
แพงดิตอนนี้ถูกรถมันลงไงรถมันลดไง
อันนี้เติมน้ำมันวันละเท่าไหร่เนี่ยถึง 2,000 ไหมครับ
น้ำมันก็อยู่กินอยู่ประมาณ 2,000 2,500 เต็มที่ทางมันเต็มที่นะอยู่ประมาณนั้นแหละ
อ๋อ 2,500
ไม่หนีกันหรอกไม่หนีไอ้โม่
ถือว่าประหยัดอยู่
เนี่ย
ถือว่าประหยัด
อยู่ที่หนักเบาอยู่ที่เรา
ปีนี้งานชาวบ้านเยอะอยู่มั้ง
ก็ ตอนนี้หน้าฝนเราเนี่ยมันก็เริ่มหยุดมา2 เดือนเหมือนกันนะ
อ๋อครับ
อันนี้เริ่มจะเข้างานแล้วมันหมดฝนแล้วล่ะ
ครับ
เริ่มจะมี
อ๋อ โอ้งานใหญ่ได้กินงานโซนเช้าเขาใหญ่อย่างเดียวนะครับพี่น้อง
เขาใหญ่
อันนี้เราเหมาเนี่ย
เหมามีเหมา
อ๋อไร่เท่าไหร่ครับ
อันนี้เราก็ตีไร่ละ 12,000 ทิ้ง
12,000 อ๋อ
ที่เรา
ตีกองเฉย
ตีกองรวมแล้วก็สวะมันเราก็จะไปทิ้ง
ๆอ๋อ
ผลทิ้งกัน 12,000
คนทิ้ง12,000ไร่หนึ่ง
ต่อไร่
โอ้นี่ก็แสนกว่าบาทมั้งเนี่ยได้ไหม10 ไร่
ถึงหรอก แต่มันแค่4 ไร่
อ๋อ4 ไร่นะ
4 ไร่50,000 กว่าบาท
ว่าไปทิ้งไหนเนี่ยทิ้งท้ายเนี่ย
โอ้เราไปทิ้งข้างนอก ถ้าท่าย สูงไม่ได้หรอก ถ้ามันจะมีเบ้าอยู่หน่อย
ต้องมีเหมาบ่อเนาะมีเหมาบ่อสักลูกหนึ่งเนาะ
สบายเลยแหละถ้ามีที่ลงเลย
เนาะ เอานี่ไปลงแล้วก็เอาหน้าดินไปกบ
ถ้ามีงบลงสบายเลยเก่าๆเนี่ยใครๆเขาก็อยากได้นะ
อืม ใช่ใช่เพราะว่า
แต่บ่อเราแถวนี้มันเต็มหมดแล้วไง เราถมให้เขาโอ้โหจะบ่อยใหญ่ สบายเลยพวกถมไม่ได้สักบาทแต่เราก็เอาไปถมให้คือมันใกล้เราไงใช่ไหม
ใช่เราเคลียร์ลิงทิ้งเนาะ
เนี่ยเดี๋ยวบ้านไร่เนี่ยเยอะแยะที่ลง
บ้านไร่นะครับ
เขาต้องการ คุณเวียนเขาต้องการเราก็ไปลงให้เขาเป็นละ
อืม โอ้เราเหมาเองไม่เท่าไหร่หรอกไปเรื่อยๆ โอ้
ก็ตีเนี่ย
ใช่ไหม
ก็ตีวันเดียวเอง
วันเดียว
วันเดียวเนี่ยสีไร่
อ๋อเสียกุ้งไปไหนเสียกุ้งไม่อยู่นะ
เสียกุ้งมาด้วยเมื่อกี้เนี่ย มาแล้วมันฝนมันตกมันทำอะไรไม่ได้เลยพ่อก็เลยมาทำก็แก๊กแก๊ก
นะ อ๋อ
มาทำให้มันเหลือน้อยๆที่สุดอ่ะ
ครับ
เกาออกตะวัดตะย่าย่าย่าพอดินตรงนี้มาตะวัดตะวัดได้กันนั่นไปเลยไง
หน้าแรงก็ไปลำตะคองไอไปที่นู่นต่อ
สีคิ้วเนี่ยมันไอ้กุ้งอยู่ไปสีคิ้ว
โอ้ ไกลแล้วว่าสีคิ้วปีนี้งานเยอะ
มันมีงานไอ้กุ้งมีงานมันจังหวะมันหน้าฝนไงหน้าไอ้ตรงนี้เขาทำไร่ทำสวนกัน
อ๋อ
จะเอาลงไปช่วยมัน2 คันน่ะ
ครับเพราะว่าปีนี้น้ำมันท่วมเยอะ ปีนี้งานถมน่าจะเยอะอยู่หลายที่อยู่ เพราะว่าโซนโคราช มีแต่ถมเต็มเลย
เนี่ย
น้ำท่วมหมดเลยอ่ะ ไปดูงานลอกคลองไว้2.5 กิโล
ถ้ามีงานเรียกลุงมั่ง
ครับโอ้โห
ถ้ามีก็
มีแต่งานเจ็บตัว
เจ็บตัวไม่ไปแล้วลูกเจ็บตัวไม่ไปถ้าเราเป็นงานดองงานอะไรเราไม่ไปหรอก
<laughs> มีแต่งานเจ็บตัว ครับผมมีแต่งานหลวง
เรางานชาวบ้านดีกว่า เราสบายใจ
โอ้งานชาวบ้านดีมาได้เงินสด
ใจปั๊บ เงินสด
ของผมส่วนใหญ่จะเป็นงานโครงการมากกว่า
โครงการไม่ค่อยเอาหรอกอันนี้เพราะว่าเราไม่มีทุน
งานเป็นเดือนเงินเป็นปี ใช่ครับ
เราไม่มีทุนน้ำมันสำรองน้ำมันการส่งงวดมันต้องตรงเป๊ะๆไง
ใช่ โอ้เป็นงานตายไปอย่างผม
ตายเดี๋ยวอันนี้ยังมาช่วยเนี่ยเอาให้แดนนี่คันนึงไปไทยสันนี่ดิ
อยู่ไหน
มาบนหลายน่ะ
มอบุญหลาย
ลุงตีเทิร์นเอารถมาส่งมาเนี่ยแดนทำเนี่ย สันนี่
ซันนี่
30
เอากับเอาของใครเสียหน่อยนะ
เอาของคุณป้า
อ๋อ
กรุงเทพเลยคนที่เอาคูโบต้ามาให้ลุงตอนแรก
อ๋อ
ไอ้คันเขียวนู่นน่ะไอ้คันเขียวนู่นน่ะ
ครับ
นั่นแหละเขามาให้ ก็ขายคันเก่าได้
มอ มอบุญหลายอยู่ตรงไหนเนาะมอบุญหลาย
นี่ไง โอ้ยจะแยกมันขึ้นลงไป ก็มันหลาย
ไปทางน้ำผุดนี่เนาะ
ไม่เข้าไปนะคุณนะลงตรงมุมนี่เลย
ลงตรงมุมเลย
มุม มีกำแพงแยกกันไปเดี๋ยวลุงก็จะไปเนี่ย
อ๋อครับครับได้
เดี๋ยวลุงแยกกันขึ้นไปพร้อมลุงก็ได้เดี๋ยวลุงก็จอดเลย
เดี๋ยวจะไปถ่าย YouTube หน่อยเอาเดี๋ยวก็ฟังจากเสียงผู้ใหญ่แล้วนะครับว่า ใช้ดีแน่นอนครับไม่งั้นไม่กล้าการันตีออกมาถึง2ตัวนะครับนุ่นตัวที่2นะครับผม
เครดิตดีไปเอาใหม่อีกคันหนึ่ง
เครดิตดีครับ <laughs> ซันนี่ส่งเท่าไหร่ครับซันนี่
ซันนี่ไอ้30นี่ส่งอยู่ที่ 25,000 ต้น
เฮ้ย ดาวเท่าไหร่
ดาว 200,000 กว่า
เอาให้ผมสักตัวนึงว่ะ จริงไหมเนี่ย
เก๋
ซันนี่ตัวใหม่เนี่ยนะ
ถูกกว่ากันเป็นแสนน่ะ
เอ้าทำไมโคราช ไอ้ตรงนี้ผมเพิ่งไปทำเอกสารไว้ดิ
ทำไมเท่าไหร่
ของผมดาว300,000
ส่งไปเท่าไหร่เนี่ย
303,000
นะ
ส่ง50,000
คันไหนคัน30หรือว่า50
อ๋ออันนี้คันเล็ก
คัน55ไหม
เฮ้ยผมเอา135
โอ้135กับแม่นเลยเว้ย
<laughs>
135ที่แรกที่ไปเอามาแล้วแต่ไม่เอา
ทำไมอ่ะ
มันดูลักษณะมันแต่ตัวนี้มันเป็นตัวใหม่นะแต่ตัวที่เราไปดูมันเป็นตัวเก่าตัวดีไม่ค่อยสวยมันแท็กมันแคบหน่อยนึง
ครับ ใช่ใช่ใช่แท็กแคบ
แท็กมันแคบกว่ามันไม่70เหมือนสู่เรา
ครับ นี่ผมไปเอามาตัวนึงเนี่ยเพิ่งไปจองไว้เนี่ย
นะ นะ
ได้รถวันที่19
รถใหญ่ต้องคุณป้นพวกกวด เขามาหาถึงที่เลย
ใช่ใช่ผมเอาโคขวดผมเอากระเซลหน่อย
คุณอ้นบอกได้เลยว่าคุณอ้น
อ๋อ ของคุณอ้น ผมไม่รู้ว่ามันจะใช่ดีไม่ดีอะว่ะ
ดีสิ ดีรับรองว่าดีแน่นอน
ซันนี่นะ
ดูดิดูระดับมันคูโบต้าดูระบบช่องมันไปเปิดดูช่องมันนะช่องมันจะโปร่งจะโล่งมันรถเล็กเราเนี่ยมันอยู่เป็นช่องๆเลยนะไฮดรอลิกก็คือไฮดรอลิกเปิดได้สามส่วนนะ
ครับ อ๋อ อ๋อ
เครื่องก็คือส่วนเครื่อง แผงออยอยู่ด้านหน้ามาตรงกองเนี่ย
ครับ
มันตัวอย่างนะไอ้30นะ
ครับ
ถ้า135เนี่ยมันจะทำไม่หนีกันหรอกมันก็ทำโก่งหมดอ่ะ
อืม
ใช้ได้
แต่ผมตอนแรกผมว่าจะไปเอาไอ้นี่ไม่รู้มันดาวเท่าไหร่
รถมันถูกกว่ากันตั้งหลายตังค์
ก็เลย เนาะ
เล่นคันนี้ไปเลยซันนี่เนี่ยเชียร์ด้วยแต่ว่ารถมันโอเค
ครับ
นะโอเคนะ
เอาฟังจากผู้ใหญ่นะครับซันนี่ที่โอเค
แต่อันนี้มันรถแบรนด์อันนี้มันรถแบรนด์เขารถยอดนิยมรถฮิตสมัยใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่รถยอดนิยมไอ้พวกนั้นขายกันเกิดกาดไปรู้ว่ามันจะเป็นยังไงต่อในอนาคต
นั่นแหละนั่นแหละมันเป็นอย่างนั้นไอ้พวกแซนโบแซนเบิร์ดอะไรต่างๆมันก็เป็นรถจีน
เนาะ ใช่ใช่แต่นี่เป็นรถแบรนด์ครับ
ราคาเขาจะถูกกว่าหน่อยอันนี้มันรถแบรนด์เขา
รถแบรนด์ของเขา
body อะไรมันดีทุกอย่าง
อืม ใช่ใช่
อะไรมันดีรถ
อันนี้เจ้าของขับเอง
ยอดนิยมเขา
อันนี้กี่ปีแล้วเนี่ย6-7 ปีแล้วมั้งเจ็ด
อันนี้ 7 ปีแล้ว
ครับรถคันนี้7 ปียังใหม่นะครับ ก็ผู้ใหญ่เรียกว่า
ขับเองไม่เคยให้ใครขับ
ขับเองไม่เคยให้ใครขับถือว่าใช้ดีพี่น้อง จึงบอกต่อครับ แกไปเอามาอีกตัวหนึ่งนะครับนี่ก็จอดอยู่ข้างในเลยนี่ในไมกิ๊กเลย
ไข่แดงคุณแปดกันหมด
ใช่ครับไปรีวิวไม่ได้เพราะว่ามันก็ยี่ห้อเดียวกันเหมือนกัน <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับบ๊ายบายครับเยี่ยมครับโอเคครับ
อันเดียวกัน เยี่ยมเลยครับใช้ได้เลยสบาย มีงานเรียกใช้